เอาหูเกิดหูมันต้องตายเนาะ
ถ้าถ่านแรงไฟแรงเกินก็เอาเถ้าดับครับ ตามนี้ ปิ้งย่างเผาแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติธรรมชาติ 100% ปลาดุกย่าง นี่ครับ ต้องปาดเป็นอย่างนี้ โอเคครับ นะครับ นี่ก็มี นี่ครับ แกงปลา ปลานี่เผาตัวน้อยตัวใหญ่ นะครับ ประมาณนี้ เรียง สามตัว สามตัว กองละสามตัว กองละ 50 นะ สามตัวกอง 50 ปลานิลเผาครับ ไซส์ประมาณ 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วประมาณนี้ ใช่เปล่า ประมาณนี้นะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ แม่จะเรียงกันแบบนี้นะ ดูเป็นตัวอย่างนะ ค้าขาย ไม่ใช่ว่าเลี้ยงมั่วนะ ต้องคัดสรรอย่างดี คุณภาพผ่าน อย. ถูกหลักอนามัย โอเค Bye. Thank you.